สวัสดีครับ วันนี้จะขอแนะนำขั้นตอน การใช้งาน AVR Programmer นะครับในรุ่น AVR เก้าหนึ่งศูนย์ทับสองสามสอง นะครับ ซึ่งเป็น ชุดโปรแกรมในตระกูล AVR Microcontroller นะครับ โดยรูปที่กำลังแสดงอยู่ในขณะนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนการทดสอบโดยใช้ร่วมกับบอร์ด AVR เอส ดี เค สอง นะครับ ควบคู่กับชุดโปรแกรม AVR เก้าหนึ่งศูนย์ นะฮะขั้นตอนการ ต่อสายใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ต่อผ่านสายดาวน์โหลด สิบ พินนะครับ เพียงเส้นเดียวเส้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต ไอ เอส สองสอง นะครับ ที่จะต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ power supply ที่จะให้กับบอร์ด ตัวอย่างของการใช้งานนะครับ เราจะใช้ การดาวน์โหลดโปรแกรมโดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า AVR-osp II นี่นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถเรียกและรันได้ทันทีโดยที่ไม่จำเป็นต้องติดตั้ง โปรแกรมแต่อย่างใดนะครับ เป็นไฟล์อิสระเลย เริ่มต้นเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะพบกับหน้าตาโปรแกรมดังนี้นะครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องปรับตั้งค่าของ config ให้ถูกต้องซะก่อนนะครับ เราคลิกไปที่แท็บ config นะครับ ตรงนี้ก็จะมี รายละเอียดที่เราต้องกำหนดก็คือพอร์ต พอร์ตในที่ในที่นี้ก็คือพอร์ต ไอ เอส สองสอง นะครับ ที่เราได้ทำการเชื่อมต่อเข้าไปเข้ากับเข้ากับตัวชุด Programmer ซึ่งในที่นี้ของผมเป็น คอม สอง นะครับ ตัว baud rate นะครับ ให้กำหนดไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ โปรโตคอลกำหนดที่ AVR เก้าหนึ่งหนึ่ง ดังนี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลจำเป็นที่เราต้องกำหนดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราคลิกกลับมาที่แท็บโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ของผมได้ทำการติดตั้งชิป เอ ที Mega สิบหก เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือก เอ ที Mega สิบหก ที่ตรงนี้ นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Auto Detect ครับ สังเกตผลของการ Detect ตัวชิป Controller นะครับ ในกรณีที่สามารถ Detect ได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะติดต่อสื่อสารเข้ากับตัวชิป Controller ได้ เราจะต้องสังเกตเห็น Signature นะครับ เป็นตัวเลขปรากฏขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ตัวเลขเหล่านี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ระบุถึงเบอร์ชิปของ Microcontroller นั่นเองนะครับสำหรับ เอ ที Mega สิบหก ตอนนี้ก็คือ หนึ่ง อี เก้าสี่ศูนย์สาม นะครับ ในรูปของเลขฐาน สิบหก จากนั้น เราก็สามารถที่จะคลิกปุ่ม Browse นะครับ เพื่อเปิดไปยัง hex file ที่เราต้องการโปรแกรมลงไปในชิปนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่าง Blink แอล อี ดี นะครับ พี ดี นะฮะแค่นี้เราก็สามารถที่จะกดโปรแกรมได้ทันทีนะครับ ผมลองกด โปรแกรมลงไปนะครับ นะครับ เราก็จะสามารถเห็น การทำงานจากแถบ Status ด้านล่าง พร้อมกับ แสดงถึงผลลัพธ์ออกมาด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทุกอย่างก็โปรแกรมได้ปกตินะครับ ก็คือ equal ก็คือสามารถที่จะเปรียบเทียบข้อมูลที่โปรแกรมเข้าไปนะครับ กับโค้ดที่ทำการโหลดขึ้นมาเนี่ยฮะได้ถูกต้องก็จะขึ้นเป็น equal ตรงนี้นะฮะเราจะสังเกตเห็นว่า แอล อี ดี ของเราก็ติดกระพริบแล้วนะครับนี่ฮะติดกระพริบแล้ว อีกอันนึงนะครับที่ ทำให้ผู้ใช้ AVR ใน เบื้องต้นนะครับที่เพิ่งเริ่มใช้เนี่ยมักเกิดความสับสนนะครับว่าเอ๊ะทำไม โปรแกรมที่เราเขียนขึ้นนะครับ ซึ่งตามในรูปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า แอล อี ดี กระพริบค่อนข้างช้าเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆ โปรแกรมโค้ดที่เราเขียนขึ้น ผมหน่วงไว้ที่ สองร้อย millisec เท่านั้นเองนะครับ แต่จากที่เห็นจะเห็นว่า มันค่อนข้างช้ามากเลยทีเดียวนะครับ ตามลักษณะของสเปคของบอร์ดนะครับ ตัวนี้ใช้ AVR เอส ดี เค สอง นะครับ ใช้เบอร์ เอ ที Mega สิบหก คริสตัลที่อยู่ในบอร์ดนะครับ จะมีขนาด แปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนที่เราเขียนโปรแกรมในเรื่องของการหน่วงเวลาเราจะต้องคำนึงถึง ตัวความถี่ตรงนี้ด้วยนั่นเอง แต่ เหตุใดทำไมมันจึงทำงานช้ากว่าปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องมาทำการกำหนดใน Fuse Bit นะฮะ ตรงนี้คือ Fuse Bit โดยปกตินะครับ เราก็จะต้อง อ้างอิงจาก Data Sheet นะครับ ซึ่งข้อมูลของ Fuse Bit ก็จะมีรายละเอียดมากมายพอสมควรนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้ดูก็คือตรงนี้ครับ โดยปกติค่า default ของ เจ้าตัว controller ที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับ จะถูกกำหนดให้ทำงานด้วย internal อาร์ ซี oscillator ที่ความถี่ หนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ นั่นหมายถึงว่า ณ ตอนนี้ที่เราเห็นมันกระพริบช้าๆอยู่นั้น มันทำงานด้วยความเร็ว หนึ่ง เมกะเฮิรตซ์เท่านั้นเอง ซึ่งในขณะที่ตอนที่เราเขียนโปรแกรมเราใช้เราต้องการใช้ที่ แปด เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งเป็นคริสตัลจากภายนอก วิธีการนะครับ เราก็ต้องทำการเลือก นะฮะก็จะเห็นว่ามีหลายโหมดนะครับ มี internal อาร์ ซี ที่ความถี่ต่างๆนะครับ หนึ่ง สอง สี่ แปด นะครับ หรือเราต้องการที่จะใช้ ในโหมดของ external นะครับ ซึ่งก็คือเลือกใช้คริสตัลจากภายนอกในที่นี้ผมเลือกเป็น external crystal นะครับ เป็น high frequency นะครับ startup time นะ สองร้อยห้าสิบแปด clock ตรงนี้ โอเค ผมเลือกตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกโปรแกรมลงไป ก็จะมีหน้าต่าง pop up ถามให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราจะทำการ write นี้จริงหรือเปล่านะครับ ตอบ yes ไปครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าขณะนี้ความถี่ในการรันก็จะถูกปรับมาที่ external crystal oscillator ซึ่งก็จะตรงกับ แปด เมกะเฮิรตซ์ นะครับที่ตัวคริสตัลของเราณตำแหน่งนี้ แล้วก็ ตัว speed ของ แอล อี ดี ก็ติดกระพริบได้ตามจังหวะที่เราทำการเขียนโปรแกรมแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่น AVR Microcontroller ครับ